ผักเคลในช่วงฤดูหนาวจะงามมากๆเลยนะคะ ใบดกใบหนาแล้วก็เจริญเติบโตดีสีเขียว และในช่วงฤดูร้อนจะงามอันดับ2ค่ะ ใบก็ยังดกก็ยังหนาอยู่ แต่ว่าพอเข้าในฤดูฝนเนี่ยจะมีปัญหาอุปสรรคมากมายเลยนะคะ ในช่วงฤดูฝนเนี้ยด้วยความที่ว่ามีความชื้นมาก หนอนผีเสื้อก็เยอะ แล้วก็หอยทากก็เยอะค่ะ ศัตรูของผักเคลนี่ก็คือหนอนผีเสื้อกับหอยทาก หนอนผีเสื้อนี้จะเจาะตรงยอดเลยนะคะ แล้วก็หอยทากก็จะกินตามใบ หนอนผีเสื้อก็จะกินยอดแล้วก็กินใบเช่นกันค่ะ วิธีป้องกันเนี่ย เราก็หาถุง1ใบ กับ ยางอีก1วงนะคะ เอาไว้รัด เก็บหอยทากแล้วก็เก็บหนอนผีเสื้อที่อยู่ในใบผักเคลเนี่ย เก็บใส่ถุงนะคะ แล้วนำไปทิ้งถังขยะเลย หรือว่าถ้าใครไม่อยากทิ้งถังขยะ ก็นำไปเทใส่ถังปุ๋ยหมักชีวภาพก็ได้นะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยได้อีกทอดหนึ่ง ช่วงเวลาเก็บหอยทากกับเก็บหนอนผีเสื้อไปทิ้งเนี่ย จะเห็นได้มากก็คือช่วงเช้าตรู่ค่ะ เช้าตรู่ ประมาณฟ้าสางใหม่ๆเนี่ย อากาศชื้นๆเนี่ย หอยทากจะเกาะเต็มตามใบผักเลยค่ะ แล้วก็หนอนผีเสื้อเหมือนกันจะออกมาให้เห็นเลยนะคะ นั่นแหละเราก็เก็บใส่ถุงทิ้งเลยค่ะ และวิธีป้องกันอีกวิธีหนึ่งก็คือ ต้องฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช เป็นน้ำหมักสมุนไพรไล่หนอนผีเสื้อกับไล่หอยทากเฉยๆนะคะ ไล่เฉยๆไม่ได้ฆ่าให้หนอนผีเสื้อตายค่ะ เราก็ฉีดพ่นทุกๆวันในช่วงแรก พอหอยทากกับหนอนผีเสื้อหายไปแล้วนะคะ เราก็ค่อยมาฉีดพ่นทุกๆ3วันค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของผักเคลที่โดนหนอนผีเสื้อกินนะคะ แล้วก็โดนหอยทากแทะค่ะ การกำจัดหนอนผีเสื้อกับหอยทากเนี่ย เราก็ต้องทั้งฉีดพ่นน้ำหมักสมุนไพรด้วย แล้วก็เก็บหอยทากและ หนอนผีเสื้อไปทิ้งด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำหมักสมุนไพรเนี่ยมันจะไม่ร้ายแรงเท่ากับสารเคมีค่ะ เราก็ต้องใช้วิธีเก็บด้วย แล้วก็วิธีฉีดพ่น ถ้าเราฉีดพ่นทุกๆวันเนี่ย หนอนผีเสื้อกับหอยทากก็จะค่อยๆหายไปร่วมกับวิธีการเก็บหอยทากกับหนอนผีเสื้อทิ้งไปด้วยนะคะ ต้องทั้งเก็บแล้วก็ฉีดพ่น ถ้าเก็บอย่างเดียวก็จะมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าฉีดพ่นแบบป้องกันเนี้ยก็จะค่อยๆหายไป ฉีดพ่น ทุกๆ3วันค่ะ แบบป้องกันช่วงแรกๆเนี่ยเราก็อาจจะฉีดพ่นน้ำหมักสมุนไพรทุกๆวันนะคะ การฉีดพ่นน้ำหมักสมุนไพรป้องกันศัตรูพืชทุกๆวันจะทำให้หนอนผีเสื้อนั้นหายไปเลย แต่หอยทากก็มีอยู่บ้าง เพราะว่าหอยทากนี้ค่อนข้างจะทนเพราะว่าเขามีกระดองค่ะ ค่อนข้างจะทนน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช เราก็ต้องใช้วิธีเก็บทิ้งไปด้วยนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นไปด้วย ถ้าเราฉีดพ่นบ่อยๆเนี่ยหนอนผีเสื้อก็จะหายไปเองเลยค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการฉีดพ่นน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชมากที่สุดก็คือช่วงเย็นใกล้ค่ำให้ฉีดพ่นตอนเย็นเลยค่ะ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ให้ฉีดพ่นช่วงบ่าย4โมงเย็นนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่แดดร่มลมตก หนอนผีเสื้อจะออกมาหากินค่ะ จะออกมาหากินช่วงเย็นแล้วก็ช่วงกลางคืนแล้วก็ เลื้อยไปจนถึงช่วงเช้าเลย พอสว่างปุ๊บนี่หนอนผีเสื้อจะกินจนท้องเป้งเลยนะคะ จะไต่เต็มแล้วก็มีมูลของหนอนผีเสื้อน่ะถ่ายออกมาเป็นสีเขียวๆเต็มเลยค่ะ นี่แหละเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับในการฉีดพ่นน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชมากที่สุดก็คือช่วงตอนเย็นฉีดพ่นป้องกันไว้เลย แต่ปัญหาอุปสรรคในการฉีดพ่นตอนเย็นช่วงฤดูฝนเนี่ยช่วงเย็นหรือช่วงบ่ายฝนจะชอบตกเราก็ต้องเลี่ยงไปฉีดพ่นตั้งแต่ตอนเช้าตรู่แม้ว่าจะไม่ได้ผล เท่าตอนเย็นเราก็ จำเป็นต้องฉีดพ่นเช่นกัน เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะหนอนผีเสื้อก็จะกินใบผักเคลหมดเลยค่ะ ยิ่งฝนตกหนักๆช่วงเย็นช่วงกลางคืนเนี่ยหนอนผีเสื้อกับหอยทากเนี่ยจะออกมาหากินเลยนะคะ โดยเฉพาะหอยทากเนี่ยชอบมากเลยอากาศชื้นๆเนี่ย ก็จะออกมาหากินหนอนผีเสื้อก็เช่นกัน ถ้าเราฉีดตอนเย็นแล้วฝนตกใส่ก็ไม่ได้ผลนะคะ เพราะว่าน้ำฝนจะชะล้างน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชหมด เราก็ต้องหลีกเลี่ยงมาฉีดพ่นตอนเช้า ที่บ้านแม่มะลิซ้อนนะคะ ก็จะมีน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชใช้ตลอด แต่เพราะว่าฝนตกก็เลยไม่ได้ฉีดพ่นสักทีนะคะ ฝนตกบ่อยมากนะคะ ติดกัน 2-3 อาทิตย์เนี่ย เผลอแป๊บเดียวค่ะ หนอนผีเสื้อใช้เวลา2วันนะคะ เนี่ยกินต้นเคลหมดเลย กินใบผักเคลหมดเลย รวมทั้งหอยทากด้วย หอยทากจะเป็นหอยทากตัวเล็กๆนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยก็ต้องตื่นขึ้นมาทุกเช้าเพื่อว่ามาเก็บหอยทากไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพค่ะ ก็ทั้งเก็บหอยทากทั้งเก็บหนอนผีเสื้อล่ะค่ะ ระบาดเยอะมากเลย แล้วก็ฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช ฉีดพ่นติดกัน2วันช่วงเช้านะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายฝนตกก็ได้ผลอยู่ค่ะ หนอนผีเสื้อนั้นหายไปแล้ว เหลือเฉพาะหอยทาก หอยทากนี้ก็ต้อง ค่อยๆเก็บในช่วงเช้าทุกวันนะคะ แล้วหอยทากก็จะค่อยๆหายไปสักพักหนึ่งเขาก็จะมาใหม่ เราก็ต้องเก็บใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไม่สูญพันธุ์ง่ายๆนะคะ ถ้าเราไม่ใช้สารเคมีค่ะ เราใช้แต่เพียงน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชเท่านั้น ก็เป็นประโยชน์ต่อตัวเรา ก็เป็นประโยชน์ต่อสภาพแวดล้อมนะคะ ดีกว่าใช้สารเคมีอดทนเอาค่ะ หลังจากที่เราไล่หนอนผีเสื้อกับไล่หอยทากไปแล้วนะคะ เดี๋ยวผักเคลใบผักใบใหม่ก็จะงอกขึ้นมาแล้วก็จะค่อยๆงามเหมือนเดิมค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็แข่งกันกินนะคะ ทั้งหอยทากทั้งคน ทั้งหนอนผีเสื้อ เราก็หาวิธีป้องกันไปค่ะ
จ้าแป๊บนึงแป๊บนึง
เห็ดเผาะแกงใส่ผักติ้วได้กินแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะคะ ในช่วงฤดูฝน ฤดูอื่นไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าเห็ดเผาะนี้จะออกปีละ1ครั้ง เฉพาะช่วงฤดูฝนค่ะ อันนี้ก็จะเป็น แกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน ไข่มดแดงนี้ก็จะได้กินปีละครั้งช่วงฤดูร้อนจนถึงช่วงต้นฤดูฝนเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วยป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช แล้วก็ยังมีต้นมะตูมแขก ต้นผักหวานบ้าน ผักเป็ดญี่ปุ่น หน่อกุ้ยช่ายโบราณนะคะ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้เป็น10 ปีเลยค่ะ แล้วก็มีเมล็ดผักพันธุ์ต่างๆอีกมากมายมากกว่า 30 ชนิดนะคะ โดยเฉพาะเมล็ดพันธุ์ผักพื้นบ้าน สนใจก็ทักมานะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ